สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะในน้ำขิงฟาร์มค่ะ ฟาร์มแพะมหาสนุกนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะออยก็มีอีกหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญค่ะ ที่จะต้องทำในทุกๆวันนอกจากการตัดกระถินนะคะ ก็คือการรีดนมค่ะ ซึ่งในวันนี้ออยก็มีเคล็ดลับการรีดนมด้วยมือค่ะ ที่จะทำยังไงให้นมของเราสะอาด และไม่มีสิ่งสกปรกลงไปเจือปนในน้ำนมที่เรารีดนะคะ เพราะว่าปัญหาจากการรีดนมด้วยมือเนี่ยค่ะ ก็จะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งสกปรกสามารถที่จะเข้าไปในน้ำนมที่เรารีดได้ วันนี้ออยมีวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการเก็บรักษาน้ำนมนะคะ หลังจากที่เรารีดเสร็จแล้วนะคะ ถ้ายังไงลองไปติดตามกันดูนะคะ
ค่ะและนี่คืออุปกรณ์นะคะที่เราจะต้องเตรียมค่ะอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นกระบอกรีดนมค่ะ ไว้สำหรับรีดนมนะคะออยเลือกกระบอกที่มี รูกระบอกเล็กๆอะค่ะรูปากของกระบอกอะค่ะเล็กๆนะคะ แล้วก็อย่างที่สองจะเป็นขวดน้ำอัดลมหรือว่าขวดน้ำอะไรก็ได้ค่ะ ที่สามารถ ทนความเย็นนะคะ ไว้ได้แล้วก็มีฝาปิดที่มิดชิดเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็อย่างที่3ค่ะ ก็จะเป็นไม้หนีบค่ะ ที่เราไว้สำหรับหนีบผ้าโดยทั่วไปเนี่ยค่ะ ค่ะและอีกหนึ่งอย่างค่ะที่จะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ เป็นนางเอกเลยค่ะ ก็คือจะเป็นเสื้อยืดค่ะ เสื้อยืดเก่าๆก็ได้นะคะ ที่ไม่ได้ใส่แล้วอะค่ะนำไปซักให้สะอาดนะคะ แล้วก็ เลือกผ้าที่มีความยืดหยุ่นนิดนึงค่ะ แล้วก็อาจจะมีขนาดที่ใหญ่นิดนึงนะคะ เรานำมาตัดค่ะ เอามาตัดตรงช่วงแขนออกไปนะคะ แล้วก็มาตัดช่วงครึ่งตัวค่ะ ด้านข้างนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ค่ะ มาตัดแล้วก็ให้มันกางออกมาเป็นผืนเดียวนะคะ เป็นผืนใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยค่ะ และออยก็จะมาเตรียมค่ะถังน้ำแข็งนะคะ อันนี้เป็นน้ำแข็งที่ออยทำเองค่ะ เป็นถุงน้ำแข็งที่นำกลับมาใช้ได้ใหม่อีกนะคะ ถ้าละลายแล้วออยก็เอากลับไปแช่แล้วก็นำมาใช้ใหม่ได้อีกค่ะ และหลังจากที่ใส่น้ำแข็งครบแล้วนะคะ ออยก็จะเติมน้ำค่ะ ก็จะเติมน้ำจนถึงปริมาณประมาณสักครึ่งถังหรือว่าท่วมถุงน้ำแข็งอะค่ะ เพื่อที่ให้ความเย็นนะคะ มันทั่วถึงกันกระจายทั่วถึงกันนะคะ แล้วก็จะตั้งพักรอไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าออยจะเอาถังน้ำแข็งเนี้ยมาทำอะไร และต่อไปนะคะ เรามาดูกันที่เต้านมของแพะค่ะ แล้วก็บริเวณเต้านมนะคะ ของแพะก็จะมีขนอยู่เห็นไหมคะ บางตัวก็จะมีลักษณะที่เป็นขนสั้น แล้วก็บางตัวก็จะมีลักษณะที่เป็นขนยาวค่ะ และนี่ก็คือปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการรีดนมขนตรงบริเวณช่วงท้องแล้วก็ช่วงใกล้ๆเต้าของเขาอะค่ะ มันก็จะหลุดร่วงถ้ามือของเราไปสัมผัสนะคะ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป โดยที่ออยจะทำสิ่งนี้ค่ะ และนี่คือชุดเกราะกันขนค่ะที่ออยใช้นะคะ ในการรีดนมด้วยมือทุกๆครั้งค่ะ และนี่ก็เป็นบรรดาเหล่านางแบบค่ะที่มาให้ดูกันนะคะ ก็สวมใส่ง่ายค่ะ ก็คือเอาเสื้อที่ออยให้ตัดครึ่งอะค่ะ มาพันตัวเขาค่ะ จะพันยังไงก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาไม้หนีบนะคะหนีบตรงรอยต่อนะคะ ให้แน่นค่ะ ด้านบนด้านล่างด้านข้างทำได้หมดเลยค่ะ แต่ส่วนที่อยู่ตรงใต้ท้องนะคะ จะต้องแนบสนิทค่ะ แล้วก็สังเกตดูที่รูปนะคะ ออยก็จะคลุมไปจนสุดเต้าเลยนะคะ และชุดเกราะนี่เองค่ะ ก็จะเป็นการป้องกันขนนะคะ ได้อย่างดีทีเดียวค่ะสำหรับในการรีดนมด้วยมือของเรานะคะ ก็พอหลังจากที่ตอนนี้สาวๆใส่ชุดเกราะแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรีดนมกันค่ะ ค่ะ และก่อนการที่เราจะรีดนมนะคะ เราต้องทำความสะอาดเต้าของเขาก่อนนะคะ โดยที่จะใช้ผ้าเปียกค่ะในขั้นตอนแรกนะคะ เป็นผ้าเปียกที่ชุบน้ำยาสำหรับเช็ดเต้าโดยเฉพาะค่ะ เช็ดนะคะ เช็ดเอาสิ่งสกปรกออกไปค่ะ เช็ดด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะคะ ให้สะอาดเรียบร้อยเลยค่ะค่ะ แล้วต่อไปค่ะ หลังจากที่เช็ดจากน้ำยาแล้วนะคะ ออยก็จะใช้ผ้าแห้งค่ะ เช็ดเต้าซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เต้ามีความแห้งสะอาดค่ะ แล้วก็เวลารีดนะคะ ก็จะไม่มีสิ่งสกปรกนะคะ หล่นลงไปในน้ำนมของเราค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ออยก็จะใช้ขวดพลาสติกค่ะ ที่ออยเตรียมไว้นะคะ ในการรีดนมนะคะ ทิ้งออกมาค่ะ เต้าละ 2-3 ครั้งค่ะ เพื่อที่ป้องกันเผื่อจะมีสิ่งสกปรกที่ค้างอยู่ตรงบริเวณหัวนมค่ะ ให้หลุดออกมาก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นออยก็ใช้กระบอกค่ะ ที่ออยเตรียมไว้นะคะ เป็นกระบอกรีดนมที่เป็นปากกระบอกเล็กๆอะค่ะ ในการรีดนะคะ สังเกตนะคะว่าออยรีดนะคะ หัวนมจะไม่โดนปากกระบอกเลยนะคะ ก็คือจะไม่สัมผัสกับปากกระบอกเลยค่ะ เราก็รีดไปเรื่อยๆค่ะ รีดจนกว่าจะหมดเต้าทั้งสองข้างนะคะ ซึ่งตอนออยหัดรีดใหม่ๆอะค่ะ ก็เซะซะทรายไปหมดเลยค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยรีดนะคะ ตอนนี้ชำนาญแล้วก็จะไม่มีหกเลอะเทอะนะคะ สำหรับตอนรีดอะค่ะ เรารีดด้วยมือนะคะ ก็จะไม่ได้ทิ้งน้ำหนักไปที่มือทั้งหมดค่ะ รีดพอประมาณคือเหมือนเป็นการนวดมากกว่าค่ะ ก็จะไม่ได้ทำให้เขาเจ็บอะไรนะคะ ซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ข้อดีของการรีดนมด้วยมือค่ะ ก็ออยคิดว่าข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่ได้เช็คสุขภาพเต้านมเข้าไปในตัวค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นการนวดเต้าให้เขาผ่อนคลายไปด้วยนะคะ แต่ข้อเสียนะคะก็คือเมื่อยมือค่ะ ค่ะ แล้วออยก็จะทำแบบนี้กับทุกๆตัวค่ะ จนกว่าจะรีดนมครบหมดนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ออยได้น้ำนมแล้วนะคะ ก็เต็มกระบอกค่ะ และทีนี้เราก็จะไปดูขั้นตอนการเก็บรักษาน้ำนมกันค่ะ ออยก็จะเอาน้ำนมที่ได้ค่ะ มาแช่ในถังน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้นะคะ พอรีดเสร็จเต็ม1กระบอกก็เอามาใส่ค่ะ รอนะคะ รอกระบอกต่อไปที่กำลังรีดค่ะ ก็จนกว่าจะครบนะคะ หรือว่ากระบอกหมดนะคะ และในขั้นตอนนี้ค่ะ ก็คือเป็นขั้นตอนในการหยุดเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ ด้วยความเย็นนะคะ แล้วก็จะทำให้นมของเราไม่มีกลิ่นค่ะ ค่ะ แล้วออยก็จะเอานมที่เย็นแล้วค่ะ ไปเทรวมกันนะคะ ใส่กระบอกใหญ่ค่ะ แล้วก็ไปแช่ทิ้งไว้พักไว้ค่ะ ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เพื่อที่จะรอบรรจุใส่ถุงต่อไปค่ะ และสำหรับนมที่ออยรีดนะคะ ที่บอกว่ารีดทิ้งจริงๆไม่ทิ้งนะคะ อย่าทิ้งเด็ดขาดค่ะ สามารถนำมาแช่ฟรีซเก็บไว้ค่ะ ไว้ได้นานหลายเดือนเลยทีเดียวค่ะ เก็บไว้เพื่อที่นำมาป้อนลูกแพะของเราค่ะ ตอนที่ลูกแพะคลอดมาใหม่ๆนะคะ หรือว่าจะนำไปป้อนลูกสัตว์อย่างอื่นได้เช่นเดียวกันค่ะ และต่อไปนะคะ ออยก็จะทำการบรรจุลงถุงค่ะ ก็คือออยจะแบ่งเป็นถุงละ1กิโลค่ะ เพื่อที่จะจัดเก็บได้ง่ายนะคะ แล้วก็เพื่อรอจำหน่ายต่อไปค่ะ
ค่ะ แล้วก็ภารกิจในการรีดนมของออยก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน สามารถนำไปใช้กันได้นะคะ แล้วในคลิปต่อๆไปค่ะ เดี๋ยวออยจะเอาน้ำนมที่ออยรีดอะค่ะ ไปทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวออยจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ เป็นการแปรรูปแบบโฮมเมดนะคะ ถ้ายังไงลองติดตามกันในคลิปหน้าค่ะ แล้วสำหรับในวันนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ออยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ออยในการทำคลิปต่อๆไป ถ้ายังไงขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดแชร์ ถ้าแค่ให้กดติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ